ไม่ใช่เบิร์ดแน่นอน
จังเท่
ไปเงี้ย
ระเบิดเหรอ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ พี่โรเบิร์ตเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหโคตรแก่อะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นกูแน่ๆอ่ะเนี่ย
กูรู้กูรู้เสื้อมึงอ่ะกูรู้
มึงเจอกูบ่อยไงมึงเจอกูบ่อยคนอื่นเขาไม่เจอไง
นี่ใครเนี่ย
ไหนพี่
โอ้ยเหี้ยสภาพมึงเนาะ
อ้าวพี่แจ๊ค
เอาง่ายๆนะเหมือนคนป่วยนะเหมือนคนป่วยมะเร็งอะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้ยแจ็คมึงก็พูดไปกูสาตั้งใจแต่ง
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ไม่ให้เกียรติ skin กูเลย
เซิร์ฟ
ไอ้เซิร์ฟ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 รถว่างเปล่ารถว่างเปล่า
ว่าง
เว้ยเดี๋ยวกูไปด้วยเดี๋ยวกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยโอ้โหเชี่ยโคตรเท่เลยว่ะเหี้ยเท่จัดไอ้เซิร์ฟ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครขับรถตีวะไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนอะเซิร์ฟ
ข้างหลังข้างหลังพี่ชันพี่ชันพี่ชันพังข้างหลังนะถอยกลับมาหน่อยถอยกลับมาหน่อย
ขีดตรงขึ้นมาขีดตรงขึ้นมา
ไหนยางแตกแล้ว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 
หาคือไม่จำรถผมเลยตอนนี้
ลงแล้วกูยิงหล่นแล้วกูยิงหล่นแล้วพอพอพอ
หล่นแล้ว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 
เล่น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 
เหินเหิน
ดูรถมันด้วยดูรถมันด้วยดูรถมันด้วย
ตำรวจมา
เคพีเอนะ
ตำรวจ
ยืนอยู่
พูดแล้วนะผมพูดแล้วนะตำรวจมาตำรวจมาเขาบอกให้เก็บแล้วเขาบอกให้เก็บแล้ว
ใครแทงต่อเขายึดแล้วนะเขาใครแทงต่อ
เขาพูดแล้วนะ
เขาหาคนยิง
กูเองอะมีควยอะไรปะล่ะ
นะ
เก็บกดแล้วมันลงกับพวกกูทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
สี่แปดเจ็บสี่แปดเจ็บตรงลุงตรงลุงมาเร็ว
ตรงไหน
ไหน
ก็ใช่เนี่ยตรงนี้เนี่ย
เนี่ยวิชั่นขาวอ่ะชนเลยชนเลยทางปั๊มบนทางปั๊มบนมาเร็ววนกลับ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 
เหลือง
ใจเย็น
เหลืองบน
มันออกไปไกล
ให้มันออกไปก่อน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 
มายัดบัญชีคันนี้
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วเอาเอาเอาก่อนเอาเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
ก่อสร้าง
เพื่อนตีไม่ต้องตามเสียเวลาเสียเวลาจัดปั๊มบน
โอ้โหรถถังจัด
แตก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 
เอาดิเอาดิเอาดิเย็นเพื่อน
กลัวพี่กลัวไปปั๊มบนพี่กลัว
ลงล่างวนลงล่างนะนั่นแหละสวย
เราพวกมันด้วย
เข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วมันเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เฉยมันบาง
ฮัลโหลเออมึงอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรโจร
ใช่ใช่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ทางลงทางลงเดิน
อ่าเดี๋ยวกูกำลังไปกำลังไป
ปั๊มบนมาเลย
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเข้าบ้านเลย
ไปก่อนไอ้เบสมันมันไปไกลแล้ว
พวกมันพวกมัน
ชนทำไม
เนี่ยพวกมันเนี่ยพวกมันยิงลงยิงได้ปะ
น้ำเด็ดก่อนมั่งดิเดี๋ยวศูนย์ตัวแล้วอ่ะ
กูว่ากูเพิ่งให้เงินแดง
พี่โชคพี่พี่
ให้เงินแดงไอ้ตีกับลุงไปสองแสนห้า
ใช่หรอหมดหมดกันเลยดิหมดเหมือนกันเลยดิ
ใช่ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน
น้องมึงเชื่อพี่ถ้ามึงลงอ่ะยังไงก็ไหว
รายงานตรงไหนตรงไหน
ตรงไฮเวย์
โอเค
เรื่องเมือง
ก่อนใช่ปะ
มากันแล้วมากันแล้ว
กูเพิ่งขึ้นรถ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 เนี่ย
เอาเอาไอ้เหี้ยมันแต่งดิมีแอคจะมีแอคเหี้ยเนี่ย
หน่อยเบียร์ชนหน่อยไม่ไหว
ยางแล้วแตกสองยางแล้ว
เลยไอ้ช้างไอ้ช้างเอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยแอคอะไอ้แอคอะ
มันหนีเข้าโรงพยาบาลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนั่นน่ะ
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้พวกมันใส่สูตรกันแล้วเหรอ
หมอเก็บนี่มันตีหมอเก็บ
เออใส่แล้วใส่แล้วใส่
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่กำลังไป
สูตรเจ็ดบาทเหรอ
สอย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 ข้างหลังข้างหลังสองตัวเลยหลังสองตัวเลยหลังสองตัว
โรงพยาบาลดิครับโรงพยาบาล
มากเลยนะเต็มเลย
เฮ้ยมันมันเสริมเต็มเลยไฮเวย์โรงพยาบาล
เราก็เยอะมึงอยากกลัวมันดิ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เราก็เยอะไอ้เยอะลงเลยเราก็เยอะลงเลย
ได้
ไม่เก็บยึดนะครับ
ลงลงงั้นลงให้หมดงั้นมึงก็ลงให้หมดมันเยอะนะ
สวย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 ระเบิด
เอาดิเอาดิเออ
ที่อะไร
ยืนอย่างโง่ไอ้เหี้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตีตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเก็บวุฒิก่อนเก็บวุฒิก่อน
ดันลึกแล้วอ่ะ แล้วดันลึกซะด้วยตอนนี้
ไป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 พวกเราพวกเราพวกเรา
เลเบลเลเบลโดดเลยเลเบลโดดเลยมึงรีบมึงรีบจับเลเบลมาดิ
ทะเลทรายหรือละหรือหรือหรือไม่แจ็ค
กดดิกดดิกดดิ
ไม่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 เลเบลเก่าเลเบลเก่าเลเบลที่ตำรวจ
เก่า
ที่มันที่มันสิงที่มันสิงเลย
ใครอยู่บนรถมาเลเบลทะเลทรายดิกำลังไป
มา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 อยู่มันกำลังไปเติมด้วยนะฟังกูต้องรีบ
ต้องไวต้องไวขอแบบแค่ช่วยปุ๊บเราออกอ่ะได้ปะฟังนะขอให้ช่วย
ได้ได้ช่วยเราโยกนะช่วยเราโยกออกนะ
รู้เรื่อง มันน่าจะลงรถละ
มันน้อย
เร็ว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 
แปลว่ามันนี่เพื่อเราเห็นเพื่อเราเห็น
เยอะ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 
ข้างในเป็นกองกำลังเลย
ไปเติมน้ำไม่ต่ำกว่าสิบคันตอนนี้อยู่ไฮเวย์
เคสอยู่ข้างนอกอ่ะไอ้เซิร์ฟใกล้ๆเลยอ่ะ
ลงบวกแล้วมันทลายเลยมันทลายเลย
ช่วยมันก่อนแล้วกัน
รีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นถ้าจะเล่นรีบเล่นเร็ว
ช่วยเคสได้ช่วยช่วยเคสได้ช่วยไปหาถุงศพ หาถุงศพไปหาถุงศพมา หาถุงศพเร็ว
มันมีคนยิงด้วยเหรอวะเอายิงกูละน่าจะข้างนอกเอาดิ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 
จริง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 ครับจริง
มันมาเยอะนะมาเยอะนะยิงสกัดอยู่
พี่ตูนอย่ายืนนี่
ไปศพเราออกได้ศพเราออก
ถอยได้ออกมาก่อนได้ศพแล้วออกมา
ไปถอย
พี่ตูนตายพี่ตูนตายพี่ตูนตายชุบพี่ตูนหน่อย พี่ตูนตายพี่ตูนตายพี่ตูนตายกำลังจะห่อ
พี่โชคพี่โชคเปิดรถแล้วพี่โชค
ระเบิดระเบิด
พี่ตูนอยู่ไหน
พี่ตูน
พี่ตูนอยู่ไหน
หน้าหน้าประตูตรงสีแดงเส้นแดง
ยังไงโซบะโซบะโซบะเออ
เพื่อนบังอยู่ยิงไม่ได้
มาเยอะหลังมาเยอะหลังมาเยอะระวัง
เอ้าเหี้ย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเอาดิเอาเพื่อนอุ้มอุ้มออกมาอุ้มออกมา
โดนกูเฉยไอ้สัตว์ไอ้เซิร์ฟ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 กูหายเซิร์ฟมึงต้องหาแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟ โอ้ยแม่งเยอะจริงแม่งเยอะจริงก็อย่างว่านะไอ้เหี้ย
sorry
แก๊งละสี่สิบยี่สิบแก๊งแปดร้อยมันจะมาถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าโอ้ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันเยอะเกิน
ตรงนี้ศพหนึ่งใครมีห่อปะ
ผมเดี๋ยวผม
เสื้อขาวใช่ไหมครับเสื้อขาวใช่ไหม
ตรงนี้ครับตรงด้านที่ผมเหยียบศพอยู่ครับ
ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนอยู่ไหนกูอยู่หน้าเลเวลกูอยู่ข้างหน้ากูอยู่หลัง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 ที่ตำรวจอยู่กันอะอยู่กูอยู่ตรงฮอเอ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 อ
โอเคโอเครอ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 
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่พวกเจ็ดบาทไหมครับ
เออไม่ใช่ครับไม่ครับ
อ่า เออรู้คิดว่าไงวะ ดัดเสียงเลย
อันนี้เสียงธรรมชาตินะครับ
ไม่เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเราเราผมไม่ผมไม่เอาหรอกจะอยู่แก๊งไหนอะ
ไม่มีแก๊งครับ เชียงเลยครับพี่
ไอ้นะเนี่ยมา
มันจะเล่นกูมันจะเล่นกู
ไอ้มันโง่ไม่เนี่ยมันเก่งคุกไอ้ควาย
มันจะเล่นกูมันจะเล่นกู มันเช็คกูมันเช็คกู
นะอันนี้คือมันใส่ใส่สูทสีเดียวกันนะใช่
ใช่มันใส่สูทสีเดียวกันเลยมันคนเยอะไงมันต้องใส่เว้ยไม่งั้นมันมั่ววันนี้มันคิดมาแล้วไงวันนี้มันแก้มาแล้ว
ต่อ
พี่มันโง่มันโง่มันโง่มันชุบผมพี่มันโง่ผมบอกฟาเต้มันโง่โคตรโง่อะมันโคตรโง่
เออมึงก็บอกไปฟาเต้
หนีก่อนผมหนีก่อนผม
เมื่อกี้กูตายด้วยไอ้เซิร์ฟ
มาน้องน้องน้อง
ใช่เหรอ
เออ
ได้ไงอ่ะ
ทุกคนมาเลเวลทุกคนมา
มันชุบ
อ้าว
คือมันชุบผิดพอมันชุบเสร็จปุ๊บกูเกิดปุ๊บกูกด X เลยยกมือแล้วกูวิ่งออกมาแล้วกูก็โทรหามึง มันชุบผิดไปมันชุบผิดเป็นกูใครไม่ใส่สูทโดนหมดอะไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยแหลกจัดไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟมึงจะหลุดจะหลุดยับเลยเนี่ย
เออหักเลยสมองไหลเนี่ย
โหมึงดูดิ อยู่ในรูนี่บานนะไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยช่วยข้างนอกช่วยตำรวจดีกว่า
ไงเออตำรวจตำรวจนี่นี่นี่เห็นป่ะมันอะเพื่อนเราไม่เห็นอะน้าลงไปอะเอามันดิ น่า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 เอาเพื่อนเราเห็นเพื่อนเราเห็นเพื่อนเราเห็น
สวยไอ้เหี้ยตำรวจโดนปาด
หมอป้านั่นน่ะ
เอาหมอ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 
หมอหมอหมอ
หมอหมอ
นาย
เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงหมอ
เซอร์เวย์ข้างล่างมันมีตัวนึงอยู่บนหลังคาวางอยู่ตรงนี้ ที่มันกระบิแบบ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 
เฮียยางไม่แตกโอ้โหมันบ้ามัวซัวจัดไอ้เฮีย เดี๋ยวซ้ายมันกลับเข้าเลเวลมันกลับเข้าเลเวล มันบนเลเวล มันกลับเข้าเลเวลเลยมันกลับเข้าเลเวลเลยเฮ้ยยังอยู่อยู่อยู่ขวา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 
เดี๋ยวขอจบไปไหนวะเอ้า
นี่ไง มันค้างกูลองตีแม่งดูดิเซิร์ฟ
อย่ามีเพื่อนมารับมีเพื่อนมารับมีเพื่อนมารับ
โอ้โหตีปุ๊บหายปั๊บไอ้เหี้ย เฮ้ยเหมือนตำรวจยึดได้เลยไอ้เซิร์ฟ ไอ้ข้างในบวกกันมึงเห็นปะมึงเห็นปะ
เล่นเล่นอาจจะเข้าไปเล่นเหรอ
แต่ตำรวจคุมเชิงอยู่นะเว้ยเหมือนเราได้เปรียบนะเว้ยเนี่ยดูดิ
เหลือสิบเจ็ด
รอบรอบเลย
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
เนี่ยเหมือนเราได้เปรียบเลย เดี๋ยวกูไป survey แป๊บนึงเซิร์ฟถ้ากูไม่กลับมาคือ
เออโดนเออ
แล้วมันออกมาตัวนึงออกมาตัวนึงมันออกมาตัวนึง
สงครามเหรอ
ไประวัง อ้าวมันตายปะเนี่ย
ดูท่ามเลยเฮียดูท่ามเลย
ไม่ตายปะ
เฮีย
เอาไอ้เฮียไปทุบไอ้เฮียเนิร์กเฉย มันกลับเข้าไปแล้วมันกลับเข้าไปแล้ว
หมอหมอหมอที่ผมเคสหนึ่ง
สามดอนหมอ
ใจเย็นฟังผม standby รอห้ามรอระงับเหตุด้วยเดี๋ยวตก
ข
อยันตีนะไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีครับ ของมึงครับผม ไอ้ชุบไม่หยุด
แจ็คแจ็คอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ขอยัดลำนิดนึงครับผมเหมือนจะแตกหมดแล้วนะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ที่ว่า
เอามัน ไปข้างนอกห้าตัวข้างนอกห้าตัว
นี่
ตำรวจครับฝั่งนี้สองสามตัวเลยครับ
โอ้ยใครอ่ะ
นั่งไม่ลุกนั่งไม่ออกเลยนะมึง เล่นเองเดี๋ยวเล่นเองตัวนี้เล่นเอง ฮะ วู้
หมอหมอมาเอาใส่ท้ายรถมาแต่งไว้อะ
อ้าวไอ้เซิร์ฟไม่รับ อะไรไง เฮ้ยจะไปไหนไอ้หนุ่ม ตี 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 หนึ่งสองสาม ลุกตี เนี่ยไอ้เหี้ยจังหวะอย่างเป๊ะ
พอพอแล้ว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 ถอยมาถอยมาปล่อยปล่อยไปปล่อยไป นะนะนะ
ไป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 
นะนะปล่อยไปปล่อย
อ้าวมันหายไปแล้ว อ้าวมันหายไปแล้วอะ
เขาขึ้นรถไปเขามีรถจอดอยู่ข้าง
ฮะ
รถเขาขับตามอยู่สักพักแล้วเขามาไล่รับอยู่
เอาเหรอไม่เห็นอะ
ใช่ใช่
เชี่ย
ภาพมันโอ้โหนะยี่สิบ เอฟ พี เอส อะผมถามจริง
กูก็เห็นเห็นเห็นอยู่เมื่อกี้มันหายแวบไปเลยก็เลยงง รถไม่เห็นนะไม่เห็นรถคันนั้น
โอ้โหคณะดูดิตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะมันมันไอ้นี่ไม่ทันหรอก object มันอะ
อยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
มองใครไม่เห็นแล้วตอนนี้ตาบอด
อ่ะอยู่ที่เดิมที่เดิมข้างหลังเลย ข้างหลังฮอหลังฮอที่เดิมที่เดิม โอ้โหแอคไอ้เหี้ยเอ้ยกูแอค
แล้วจะแอคทำไมอ่ะ
มึงขึ้นไม่ได้มึงต้องไปเก็บรถเบิกใหม่น้อง
โอ้ my god
มาใครอ่ะ
น้าน้าไปเบิกรถป่ะครับนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไอ้เซิร์ฟมารับ
รถบักไม่ใช่เหรอนะต้องต่อหมอเข้าใหม่นะถ้ารถขึ้นไม่ได้อะ รถมัน moonwalk แค่บัตรนะ
ใช่หมายถึงกูเหรอหรือว่าต้องเจ้าของรถหรือยังไง
ต้องเจ้าของรถ ต่อมอก่อนครับแล้วก็เบิกใหม่ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ครับ
หยาบแซดเลยนะ
ขึ้นมาขึ้นมาไปช่วยเพื่อนเรานะขึ้นมา
มันขึ้นไม่ได้เพราะว่ามึงเอ้าได้ว่ะได้ว่ะได้
ไปไปไป
ว่าอยู่แก๊งไหนครับจริงผม
เพื่อนเราอยู่หลังเลเวลอ่ะมันมันมันจะอุ้มเพื่อนเราอ่ะ
ยังแต่งล้อละ
เนี่ยเจอมันสี่คนน่ะเจอมันสี่คนน่ะเฮ้ยตีให้แม่งเอากลับเอากลับโรงพยาบาลเลย
เออเอาเดี๋ยว
เอาดิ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 ลงดิ
อยู่ไหนอะนะ
ตามเพื่อนมานี่สิเพื่อนอยู่โรงพยาบาลหมดแล้วไอ้หนุ่ม
มึงไอ้เหี้ย
เพื่อนอยู่โรงพยาบาลหมดแล้ว
จะด่าเคียอะไรเพื่อนมึงตายหมดอ่ะบ้าเปล่า
ข้างรถตัวหนึ่งข้างรถตัวหนึ่งข้างรถตัวหนึ่งนะมึงเล่นไปมึงเล่นไป
หมอปล่อยศพมัน
ข้างบนตัวหนึ่งข้างบน โอ้เสียท่าจัดไอ้เหี้ย
ครับไม้
เฮ้ยชุบดิชุบดิชุบดิชุบไปเซิร์กดิ
เดี๋ยวผมพกให้
หลบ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  สวย
ทำอะไรมึง
เฮ้ยระวังอุ้ยนายยิงโคตรสวยสัตว์ยิงงั้นเลย
เกือบใช่
บายสบาย
ไม้ไม่ต้องเล่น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  มาดิมามึงกับกูก็ได้มา
หนึ่ง
มึงกับกูมานี่มา
เอาเย็ดเย็ดวิบเบดด้วยวิบเบดด้วยวิบเบดเบก หัวแข็งกับมึง
ขอมึง
หัวแข็งกับมึง
โง่
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
โง่เหี้ย
ควาย
มึงไม่โดนอีโมก็เต็มหัวกูอะแค่นั้นเอง นี่กูปกติกูไม่บัฟใครนะเจ็ดบาทกูเล่นหมดแค่นั้นเองเมื่อวานปากดีไว้เยอะกูขอหน่อย
เสร็จธุเสร็จธุระแล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับเสร็จแล้วครับ
เอาตัวเด็ดๆไปเอาตัวเด็ดๆไปเอาเจ๊เอกไป ไอ้เหี้ยนี่ของเยอะเอาเอามันไป หน้าเอาไปโยนน้ำให้หมดเลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่
เออเอาไปโยนแลบมันเนาะ
เฮ้ยเดลิเปอร์นี่เกี่ยวปะ
เขาอยู่
ใครมี story ไม่ต้องไม่ต้องไม่เกี่ยวเลยตีถ้ามี story ใครเอาง่ายใครที่ไม่ใส่ช่วยใครที่ไม่ใส่ชุดเจ็ดบาปอะ ไม่ต้องตีไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูถึงแล้วอยู่ไหน
ไหนครับหน้าคุกใหญ่
ได้เห็นแล้วเห็นแล้วหน้าหน้าคุกเลยนะ
ชุดนอกมันใส่ชุดนอก
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนนี่แหละ
เรืองแสงตัวเสื้อเรืองแสง
ตัวเรืองแสง
โอ้ยสวิเบตสวิเบตเนิร์ฟตัวไปเนิร์ฟตัวไปเนิร์ฟ
เอาเลย หน้าหลังจบจบไอ้เหี้ย
ไปอ่า
อ่า สวยเหี้ยอะไรอะ
นี่
เหี้ยตายคนเดียว
เชียงใหม่เชียงใหม่
ไอ้เนอะไอ้เซิร์ฟล็อก มึงไม่ชุบกันบ้างเหรอวะฮัลโหล
เฮ้ยหัวดำมึงฆ่าน้องกูมึงก็ชุบน้องกูดิสัตว์
ไม่มี เอ็น พี ซี แล้วว่าชุบเพื่อนหมดแล้ว
เฮ้ยนะสองตัวแล้ว
มันกลับโรงพยาบาลไป โอเคเฮีย
สวย
เออดีว่ะเฮียมึงฆ่าไม่ได้มึงโดนแม่งฆ่าหมดเลยเฮีย อาโชว์ไปล็อกรถได้หมาปะหมาหมาปะ
กระจอกไอ้เหี้ย
แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรเลย
คนละเลเวลไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่
ครับลุงจริงครับลุงจริงครับ
วันนี้กูเลื้อนเต็มระบบแค่นั้นแหละ
ได้ป่ะนะไอ้หัวหน้าเจ็ด
พี่เบิร์ดเย็นพี่
ดูหน้าบ้าน เจ เค โดนชนมามาสามมาสองคันละมาสองคันละ
ไปไป
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาที
ไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้
ใจกันใจกันใจกันใจ
ตลอด เนี่ยคนที่แดงคนที่แดง
นี่ออกอ้อม
ข้างหน้าพี่ตี
ตามสี่แปดสีดำ
ช่วยเพื่อนที่บ้านก่อนช่วยเพื่อนที่บ้านก่อน
เพี่
กูถึง
บ้านมาแล้วสัตว์
โอ้โหเฮียโดนปะ
มึงก็ตามเขาไม่ทันหรอกมึงโดนยิงยัง
เฮ้ยถ้าทันถ้าทันถ้าถ้าทันกูยิงได้โอ้ยเซิร์ฟมึงไม่ทันว่ะน้องรถแดง
สี่แปดพังหน้าบ้าน เจ เค หน้าบ้าน เจ เค สี่แปดบัง
บนบนหัวบ้าน เจ เค อ่ะที่เป็นหมู่บ้านกำลังไปทางบ้าน แอล เค
ได้ครับลุงเดี๋ยวกำลังกลับ
ได้ได้มาศพหนึ่งพี่
เออเซิร์ฟเราเอาเอาเอาไอ้นี่ไปขังบ้านไหม
บ้านที่ไปทางบ้าน
ได้ได้
พี่ชักมาตรงบาร์เหลืองได้ป่ะดักอยู่
เฮ้ยแต่อุ้มอุ้มรอบมันก็แหละเผื่อมันกดเคสไง
ไปเฮียก็ไปไปที่บ้านแหละกูว่าจบจะให้มันช่วยก็ช่วยเลยเพราะมันก็แค่เปย์ไงมึงลองคิดดิตอนที่มันอุ้มเรามันเอาเราไว้เลเบลไม่ได้เห็นดาวเห็นเดือนเลยนะไอ้เฮีย
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
เหงาจัด เขามีตลกแต่ไม่ตลอดแต่กูอะตลอดไป บางทีจะเข้มจะเข้มก็จะต้องมีเรื่องติดตลกมาเฮียไม่รู้เป็นเฮียอะไร กระจอกกระจอกมากเลยนะพวกมึงอะ กระจอกมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ใครเป็นไรอ่ะใครเป็นไรเมื่อกี้ อ๋อ
ไอ้แจ็คไอ้เฮียมึงเล่นกูหลายรอบจัด ไอ้พวกมันเต็มเลยกระดาษกลางพวกมันเต็มเลย
ก็
หน้ากระดาษ
มามันขึ้นมา
หน้าตึกเค
ตัดตัดก่อนได้ตัวหนึ่งนะ
สนามเทนนิสบ้านเรานะครับสองตัวนะติดสนามเทนนิสรีบมานะมันออกไม่ได้นะ ทางสะพานข้างสอนอนะ
สนามเทนนิสบ้านเรา
ต้องยิงแล้วนะ
ไม่ได้มันออกไม่ได้
ไอ้ไหนละข้ามไปใช่ปะ
บอสอยู่ไหนครับบอส
ออกมาแล้ว
ตามโดนตามอยู่สองคัน
อะไรอ่ะ โดนอีกแล้ว โอ้โหกูต้องเล่น
ไหวไหมเสเดียมอ่ะ ห่อห่อห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย
ไอเซิร์ฟน่าจะตายด้วยนะเมื่อกี้ ที่นี่ใครวะแท็กใครวะ
เว้ย
มาแล้วแล้วพวกกูมาแล้วแล้วพวกกูมาแล้ว
ตายตาย
อุ้ยเฮียมาเช
ตายเลย เอาอีกแล้ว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 
ไอ้เซิร์กโดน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 
ไม่กล้าลงไม่กล้าลงไม่กล้าลงไอ้ตรงนี้ไม่กล้าลงตรงนี้ไม่กล้าลงตรงนี้ไม่กล้าลง
ไอ้เหี้ย
ไอ้รถว่างบ้านรถว่างบ้านไอ้เซิร์กไปแล้วไอ้เซิร์กไปแล้ว
ไม่ว่างไม่ว่างรถเต็มแล้ว
เฮ้ยไอ้รถใครว่างบ้าง
นะรอแป๊บ
เดิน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 
โอ้โหส่งให้กูขึ้นหลังคา
รอแป๊บนะรอแป๊บ
เออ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 
ขึ้นมานะยิง
เฮ้ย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 โอ้โหก็หายไปครึ่งนึงตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
อูอูอูมากระหลัดกลางเลยมากระหลัดกลาง
กระหลัดกลาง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 ไปไปยังครับไปยังไปยัง
แจกไฟแล้วจะไฟแล้วจะไฟแล้วจะไฟแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันลงแล้วมันลง
มันลงแล้วมันลงแล้วมาด่วนมาด่วน
ผมไปอยู่ผมไหวชัวร์
กระหลัดกลางมาเออมึงไหวชัวร์น้ำมันกลืนน้องน้ำมันกลืนน้องพี่เชื่อใจ
ได้พี่กำลังไปพี่ใกล้ถึงแล้วนับยี่สิบ
ลงแล้วนะ
เล่นเล่นกูเล่นบนรถก่อนกูเล่นบนรถก่อนกูเล่นบนรถก่อนกูมีปืน
มาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะรีบเก็บนะ
เล่นนานนะโหล
ลงมาน้องน้องลงมาน้องลงมาน้องลงมา
พังแท็กแท็กเขียวพัง
ข้างหลังเพื่อนโดนเยอะข้างหลังเพื่อนโดนเยอะขวาเพื่อนโดนเยอะนะขวาเพื่อนโดนเยอะ
ตัวยิงขวา
แปดลงรถอ่ะ
ปั๊มเลือดไปก่อนปั๊มเลือดไปก่อนปั๊มเลือดไปก่อน
เอาศพไปเลย
ระวังไม้เฮียกูต้องช่วยว่ะ
อ่านาโชว์ไปนะ
อะไรอะไรเฮียกระจอกเฮ้ยมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันซ่อมรถมันซ่อมรถเอาหนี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 หมดหนีหมดหนีอยู่หลังกำแพงหมดเลยไม่ต้องวิ่งไอสัตว์มึงไม่ต้องวิ่งมึงรอเลยมึงรอซ้อนเลยเล่นไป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 
หลังมาเต็มเลยหลังมาเต็ม
กูจัดกูจัดอะไรที่นี่เต็มหัวสองสามรอบแล้วนะไม่ตายที
ตัวตัวตัวผมบักว่าครับ
เออ
โอ้โหไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวลองอนิเมะเลย
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
ไอ้ลองลองอีโมเขาหน่อยดิอีโมเขาหน่อยดิอีโมเขาหน่อยดิ
ตัวตัวบัก
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
ผมลองอนิเมะนะ
เนี่ยบักแล้วเดี๋ยวลองดูดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายปะตายปะ
บักบักครับบักไม่
โอเคโอเคโอเคต่อมอเลยตำรวจเขาโทรขโมยโทรศัพท์ผมไปอ่ะผมเอาคืนแค่โทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่ได้มีใครได้ยินบ้าง
อย่างเศร้า
ได้ยินได้ยิน
งั้นขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เมื่อวานติดคุกอ่ะเมื่อวานติดคุกนี่อุตส่าห์ไม่ปล้นเลยนะจริงๆปล้นเหลี่ยมได้นะแต่ไม่ทำนะเนี่ยเห็นตำรวจมาก็หยุด
หน้าสนอเลยครับหน้าสนอ
ครับผม
อยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กระหลัดกลาง พี่กูฆ่าเป็นสิบไอ้เซิร์ฟกูฆ่าเป็นสิบ
เออจริงนะจริงจริง
เฮียเด็กร้องกันละงมหมดมันมาบานเลยกระหลัดกลางกระหลัดกลาง
เออกำลังมากำลังมา
เร็วเร็วกูจะโดนมันกระทืบแล้วนี่มันเอากูแล้ว ยากหน่อยนะมึงจะหนีกูอะ
คันหนึ่งสี่แปดอีกคันหนึ่ง
หัวขมำไอ้เหี้ยหัวขมำอ่ะ
ถอยถอย
รอให้ลุงสับปล่อยลุงสับปล่อยลุงสับเซิร์ฟ
โอ้โหเออว่ะกูเอาไปเอามาเล่นบ้างดีป่ะวะ
ตีที่เก็บรถตี
มีดเบิร์ดเลยมีดมีดลุมเลยมีดลุมเลยมีดลุมแทงเลย ไรที่นี่เขามายืนธุรกิจอะไรตรงเนี้ยเนี่ย
พี่เบิร์ดสู้ๆพี่เบิร์ดสู้ๆ
มีคนยืน
โทษ
เอาชัวร์เอาชัวร์
ตาย
ตายตายโอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยไปเลย
วิ่งไป
อย่าเพิ่งป้อมอย่าเพิ่งอะไรไปก่อน
นักกระดาษ
ถ้าไปโดน
เซิร์ฟเพิร์ฟไปพากูไปเติมเกาะหน่อยเกาะศูนย์เลย
เออตรงนี้ตรงนี้ไม่บอกกันอยู่